สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอีที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อเลยนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรสักการะมาท่านจะมาช่วยปัดเป่าสิ่งใดออกไปจากคุณและสิ่งที่คุณขอนั้นจะได้รับจริงหรือไม่นั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นั่นเองนะคะตอนนี้เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรไปสักการะมานะคะท่านจะมาปัดเป่าให้คุณฉับพลันทันใดให้สิ่งใดหลุดออกไปจากชีวิตคุณและสิ่งใดจะเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อจะส่งเสริมให้ชีวิตและครอบครัวคุณดีขึ้นท่านรับรู้ท่านรับทราบและท่านจะมาปลดปล่อยให้คุณได้รับโอกาสใดเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิ่งที่ คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆนะคะนี่คือ Judgment Judgment คือเง็กเซียนฮ่องเต้มาประทานพรให้กับคุณเองเลยไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไหนนี่คือพลังงานคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงแล้วท่านจะมาปลดทุกข์ออกไปจากชีวิตคุณความอ่อมความยมที่คุณมีคุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณตั้งแต่วันนี้ท่านจะมาปัดเป่าความทุกข์ความอ่อมความยมในชีวิตคุณอะไรที่มันอ่อมอะไรที่มันยมตอนนี้ถ้าคุณได้ดูได้รับทราบให้คุณสร้างพลังงานตัวเองอย่ายอมอย่าอ่อมอย่ายมมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขถ้าเมื่อไหร่ยายแหลมจะเข้ามาหาคุณให้คุณบอกตัวเองฉันไม่ต้อนรับยายแหลมตอนนี้ตอนนี้ฉันมีแต่พลังงานแห่งความสุขและให้คุณดูบ้านดูช่องของคุณอย่าให้มันรกอย่าอะไรที่มันแตกหักให้เอาไปทิ้งเสียเพราะพลังงานลบๆมันมีอยู่ทั่วไปบางทีคุณอาจจะมองข้ามสิ่งที่เป็นพลังงานลบอยู่ในบ้านคุณอยู่ในอาณาเขตบ้านคุณก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกยิ่งห้องครัวห้อง อาหารของคุณนะคะเก็บกวาดให้เรียบร้อยอะไรที่แตกหักพังให้รีบเอาออกจากบ้านของคุณเสียเพราะนั่นคือพลังงานลบๆนั่นเองแล้วท่านจะมาช่วยคุณได้อย่างไรเล่าเมื่อบ้านคุณยังมีความแบบมันยังไม่สะอาดอะค่ะทุกคนแล้วก็มีอะไรที่แตกปรักหักพังให้คุณไปจัดให้เป็นระเบียบ แล้วท่านจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะสื่อสาร อยากจะบอกคุณอย่างไร และตอนนี้ขณะนี้ช่วงเวลาที่คุณไปขอพรท่าน ท่านมองคุณว่าคุณเป็นอย่างไรคะ ในสายตาท่านนั่นเองค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ทำไมเราถึงขอบคุณรู้ไหมคะ เพราะท่านมองว่าจิตใจคุณแตกสลาย ตอนที่คุณไปขอ คุณไม่มีที่พึ่งไหนไปพึ่งอีกแล้ว นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือเป็นภาระศักดิ์สิทธิ์ที่แท้ทรู คุณเป็นภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเดินเข้าไปหาท่านด้วยความอ่อมด้วยความยมด้วยหัวใจที่แตกสลายนั่นเอง และท่านก็มองเห็นคุณ และคุณก็มาถูกทางแล้ว เพราะท่านจะขจัดทุกสิ่งปัดเป่า คุณเห็นไหมคะนี่คือท่านจะมาปัดเป่านะคะ The Tower ครั้งนี้หมายความว่าท่านจะปัดเป่าเสนียดจันไรออกไปจากชีวิตออกไปจากครอบครัวของคุณ สิ่งไม่ดีจะไม่มาค้ำกาย คุณไปถูกที่ คุณไปถูกเวลา คุณไปถูกจังหวะนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อ แล้วท่านมองเห็นคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณไปสักการะ ขอพรองค์ไหนในช่วงเวลานี้ นี่แหละค่ะ ท่านมาปลดเป่าให้คุณได้เห็นได้รับรู้ว่าตอนนี้ให้คุณสร้างแต่พลังงานดีๆนะ แม้ว่าตอนนี้คุณจะร้องไห้ ทานข้าวกับน้ำปลา ทานข้าวกับอะไรก็ตามแต่ แต่พลังงานจิตใจคุณจะต้องเข้มแข็งยิ้มให้กับตัวเองตลอดเวลา แล้วบอกกับตัวเองว่าคุณเป็นคนที่โชคดีที่ได้ไปสักการะพระองค์ท่านนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณไปขอให้ครอบครัวนะคะ ให้ครอบครัวของคุณมีความสุขใช่ไหม ให้ครอบครัวคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยทรัพย์สิน ทรัพย์สินสลังคารไม่ว่าจะเป็นเงินทอง บ้าน อาณาจักรของคุณ คุณไปขอแบบนี้ใช่ไหม Ten of Cups คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาหรือไม่ก็คอยดูต่อไป นี่คือสิ่งที่คุณไปขอความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตทั้งครอบครัวของคุณ นี่คือธุรกิจการงานของคุณด้วยให้มีแต่ความเจริญเติบโต แล้วท่านมองว่าคุณจะได้รับไหม นั่นคือคำตอบที่ท่านจะคอยบอก นี่คือคำตอบที่ท่านจะบอกคุณนั่นเอง โอ้ my god นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณไปขอเรื่องการงาน ไปขอเรื่องความสุข ไปขอเรื่องการงาน ให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้า คุณจะได้เจองานที่ท้าทาย งานท้าทายของคุณจะนำคุณก้าวไปสู่จุดที่คุณไม่คาดฝันว่าคุณจะได้ รับตำแหน่งนี้อยู่ดีๆวันนี้นะคะ คืนนี้คุณมาฟัง พรุ่งนี้คุณอาจเจอแจ็คพอตในชีวิต มีก้าวใหม่ มีสิ่งใหม่ๆ มีสายใหม่ มีดะลายเด้งขึ้นว่า เอ้ย คุณได้มีงานเข้ามานะ ให้คุณรับงานนั้นได้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณไปขอท่านให้ท่านปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณและให้ครอบครัวของคุณเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในองค์กรในธุรกิจนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณมาถูกที่ คุณมาถูกที่ คุณมาถูกเวลาแล้วนั่นเองนะคะ The Magician นะคะ ผู้หยั่งรู้ดินฟ้า ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ คุณไปขอถูกที่ แสดงว่าบุญของคุณจิตของคุณสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะบูชาไปขอพรณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะ นี่คือ The Magician ผู้หยั่งรู้ดินฟ้าแล้วผู้หยั่งรู้ดินฟ้าก็กำลังจะมาประทานพรให้คุณ ท่านมองเห็นคุณสายตาตั้งแต่คุณย่างกายเข้าไปในประตูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น ท่านก็รู้แล้วว่าคุณมาเพื่ออะไร มาเพื่อขอสิ่งใดนั่นเองค่ะ นี่คืออะไรคะ นะคะ นี่คือ The Devil พลังงานของคุณบางคนมีพลังงานอาฆาตแค้น อย่ามีพลังงานอาฆาตแค้นนะคะ เพราะว่าพลังงานอาฆาตแค้น พลังงานอยากได้อยากมี อยากทำลายล้างคนอื่นไม่เอาค่ะนะคะ เขาจะทำร้ายเรายังไงก็ช่างเขา แต่ว่าเรานะคะ อยู่สูงกว่าเขาคิดแบบนี้ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นไม่ต้องเป็นเวรด้วยเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเท่านั้นค่ะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะ ถ้าคุณไปแช่งใครไปอะไรอยากให้แบบคนนั้นให้ล่มจมไม่เอา ท่านจะไม่ให้คุณเลยนะคะ แต่นี่ท่านบอกว่าถ้าคุณมาขอตรงนี้ คุณมาขอถูกทางแล้ว และให้คุณได้รู้ว่าคุณจะถูกปลดล็อกออกจากทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปลดล็อกออกจากอะไรคะ ปลดล็อกออกจากวิบากกรรม เนี่ยค่ะ คุณเห็นไหมคะ ไพ่สูงไหมเนี่ยค่ะ คุณเห็นไหมที่ตัวโซ่ตรวนที่ควายปล่อยอยู่เนี่ยค่ะ ปลดล็อกชีวิตคุณแล้ว ท่านมาปลดล็อกคุณ มาปัดเป่าให้ชีวิตคุณนะคะ เกิดสิ่งใหม่ๆ ในสิ่งที่ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก คุณอยากให้ท่านปลดล็อกช่วยเหลือคุณ แล้วท่านก็ปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือพญายมราช นายนิริกบาลมาสื่อถึงคุณด้วยนั่นเอง คุณไปถูกที่ถูกเวลา และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจังหวะชีวิตของคุณด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก แล้วตอนนี้เวลานี้ เมื่อท่านได้รู้แล้วว่าสิ่งที่คุณเดินไปขอท่านคืออะไร แล้วท่านอยากจะมอบอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ตอนนี้เวลานี้ท่านมองเห็นแล้ว แล้วท่านจะมาปัดเป่าสิ่งใด และอยากบอกอะไรกับคุณณตอนนี้ค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมังกรยังไงก็คือมังกร ถ้าคุณเป็นผู้ชายราชาถือถ้วย คุณจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนราชาแห่งมังกร เหมือนมังกรหลัก เหมือนขนเบ้งนั่นเองนะคะ นี่คือภูมิปัญญาของคุณความเก่งความฉลาดของคุณจะกลับมาอีกครั้งนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจดีด้วยความที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจบางสิ่งบางอย่าง มันพลาดไปแล้วก็ขอให้รู้เรียนรู้แล้วแก้ไข แล้วอย่าไปกลับเรียนวิชาเดิมซ้ำอีกนั่นเอง แต่คุณเป็นคนที่รอบคอบนะคะ แต่บางสิ่งมันก็มีแหละทุกคน มีความรอบคอบอยู่เสมอ แต่มันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ แล้วตอนนี้เวลานี้มังกรยังไงก็คือมังกรนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้โอกาสใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาแล้วโปรเจกต์นั้นจะนำพาให้ชีวิตครอบครัวของคุณเจริญก้าวหน้า แล้วถ้าคุณเป็นคุณพ่อ ลูกของคุณที่เคยเกเรหรืออะไรก็ตามหรือไม่เกเรเขามองคุณว่าคุณเป็น the idol เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกคุณนั่นเองต่อค่ะ 5 ดาบนะคะ ท่านบอกว่าสิ่งที่สูญเสียไป คุณอย่าโฟกัส มันเหมือนเจอวัคซีนที่ดี การที่คุณสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป คุณจะได้ฝึกวิทยายุทธในตัวของคุณให้มีวัคซีนคอยคุ้มครอง คุ้มภัยคุณ เมื่อมีใครมาทำร้ายคุณอีก คนนั้นไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้อีกนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณนะคะ เมื่อคุณเรียนรู้ความพ่ายแพ้ ความเจ็บปวดในครั้งนี้แล้วนะคะ ก็อย่าไปเรียนบทเรียนซ้ำนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ขอบให้คุณรับธุรกิจ ไม่ว่าคุณไปขอเรื่องการงาน ตอนนี้คุณอาจจะสะดุดธุรกิจการงานคุณจะมีปัญหาท่านจะปัดเป่าออกให้หมด เหมือนคุณได้เจอบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตนั่นเองแล้วตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณจะได้มาธุรกิจการงานของคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี คุณจะได้เจองานที่ท้าทาย เราบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีช่วยเหลือคนอื่น แต่เป็นนักพัฒนาเป็นหัวการค้า เป็นระดับเจ้าสัว เป็นคนคิดนอกกรอบอยู่เสมอ แล้วก็ทำงานแบบจริงจัง แล้วก็เลี้ยงลูกน้องเป็นผู้มากบารมี นั่นเองนี่คือตัวตนของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูที่มีครอบครัวแล้วนะคะ สามีของคุณ คุณเป็นเหมือนซึ่งกันและกันเป็นคู่สร้างคู่สม คอยเคียงข้างซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้เวลานี้สามีครอบครัวของคุณกำลังจะนำพาให้คุณได้พบแต่เงินทองทรัพย์สิน ท่านจะมาปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่คือ Knight of Cup การเดินทางจะมีคนมาเสนอข้อไอเดียดีๆให้กับคุณโปรเจกต์ดีๆให้กับคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กรนะคะ จะมีผู้ชายรูปงาม ผู้หญิงรูปงาม มีหน้าตาบุคลิกที่ดีนะคะ มาเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆให้กับคุณ ให้คุณรับโปรเจกต์นั้นไว้ หรือนะคะ ถ้าคนยังไม่มีแฟน จะมีคนเดินทางมามอบโอกาสดีๆ มาแอบชอบแอบพอคุณนั่นเองนะคะ แอบพึงพอใจในตัวคุณ แล้วความสุขของคุณจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ดอกไม้ในหัวใจคุณจะเบ่งบานอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเพิ่งไปขอพรมาที่ให้ท่านปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณ และตอนนี้ท่านบอกว่าคุณเตรียมตัวรับสิ่งนั้นได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้คุณมีวัคซีนที่ดีแล้วนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะไม่ว่าตอนนี้เวลานี้คุณจะมีเงินสักเท่าไหร่ก็ตาม จะมีเงิน 20 30 ตอนนี้คุณกำลังขัดสนเรื่องการเงินอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องเป็นกังวลปล่อยวางนะคะ วางให้ลงปลงให้ได้ แล้วทุกสิ่งมันจะเข้ามา เพราะตอนนี้คุณจะกลัวอะไรเล่า คุณเป็นถึงราชาถือเหรียญ คุณบริหารจัดการเรื่องการเงินได้อยู่แล้ว แม้บางครั้งคุณจะเอาเงินนี้ไปโปะตรงนั้น เงินนั้นไปโปะตรงนี้ หรือว่าคู่ครองของคุณอาจจะมีการใช้จ่ายเงินมาก มากเกินปกติ คุณก็ต้องเตือนนิดนึงนั่นเองนะคะ แล้วนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ ท่านจะให้คุณเข้าใจในเรื่องการเงินด้วย เพราะฉะนั้นให้คุณเห็นคุณค่าในเรื่องการเงินด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อให้คุณรักเงินมากๆ เพราะคุณเคยเจอจุดดิ่งในเรื่องการเงินมาแล้ว เจอธุรกิจล้มละลายมาแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ คุณจะได้รับชีวิตใหม่ นี่คือ The World การเดินทาง บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่บางคนไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป จะมีแต่ความสุข ความรุ่งโรจน์ เป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนคะ มหาเศรษฐีบางคนก็เป็นมหาเศรษฐีในหมู่บ้าน มี 10,000 ก็เป็นเศรษฐีได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเรามีฐานะแบบไหนนั่นเองนะคะ นี่คือ The World ธุรกิจการงานของคุณการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไปขอกับพระแม่กวนอิม ด้านการเงิน หรือว่าให้ท่านปลดเป่าทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านก็ปัดเป่าทุกคน นี่คืออะไรคะ นี่คือไฮโลแฟน นี่คือคำยืนยันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเพิ่งไปขอพรมา ไฮโลแฟนคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณไปขอพรมาแล้วท่านก็ยืนยันว่าคุณไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวฉันกระเด็นออกมา แล้วท่านก็กระเด็นออกมาว่า ท่านมาปัดเป่าเคราะห์กรรมเคราะห์ร้ายที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคคนเดียวอยู่ตอนนี้ ท่านมาปลดล็อกให้คุณเรียบร้อยแล้ว ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธา แล้วมีพลังงาน พลังใจที่ฟูฟ่อง อย่าอ่อมอย่ายม อะไรของแตกหักภายในบ้าน ถ้าคืนนี้คุณมาดู พรุ่งนี้คุณค่อยตรวจเช็ค หรือว่าวันไหนก็ได้ แต่อย่าเกินช่วงเวลานี้ นั่นเองเพราะสิ่งดีๆ ท่านกำลังจะส่งดีๆ ของดีมาให้คุณถึงหน้าบ้านคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะโอ้สาธุ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Strength ภายในเดือนสิงหานะคะ ช่วงเวลานี้คือการเปลี่ยนผ่านประตูไลออนของคุณเปิดแล้ว คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ strong นะคะ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านภายในเดือนสิงหานี้ สิ่งที่คุณไปขอไว้ คุณจะสำเร็จแน่นอนมันปลายเดือนสิงหา นั่นแหละค่ะ ที่เราบอกว่ายิ่งคุณทำบุญกุศลให้กับผีไร้ญาติเจ้ากรรม ให้กับผีไร้ญาติหรือสัมภเวสีหรืออสุรกาย ด้วยบุญกุศลตรงนั้นแหละมันเป็นบุญใหญ่ที่ไม่เคยมีคนอุทิศให้กับเขา ตอนนี้พลังงานของภูตผีเหล่าวิญญาณมีพลังงานสูงมากแล้วเขาก็จะไปบอกพญายมว่าคนนี้เป็นคนปลดปล่อยเขานะ ด้วยบุญกุศลของคุณครั้งนี้แหละ นะคะนำพาให้ประตูไลออนของคุณได้เปิดแล้วคุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งดาวเสาร์ย้ายถอยหลังไปอยู่กับราหูเป็นมิตรคู่มิตรกัน ดาวพฤหัสเดินตามปกติแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ชีวิตของคุณ ชีวิตครอบครัวคุณและของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตคุณ9ถ้วย ท่านจะชี้เส้นทางลัดให้กับครอบครัวคุณ คุณอย่าลืมนะคะ เมื่อคุณได้ตามที่คุณปรารถนา เราเชื่อว่าบางคนไปขอพรหลายที่นะคะ คุณจะได้ตามคุณที่คุณปรารถนาจริงๆเมื่อคุณได้ตามที่คุณปรารถนา ตามที่คุณไปสักการะแล้ว อย่าลืมทำตามที่คุณได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าคุณจะนำอะไรไป ไปถวายท่านนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับเส้นทางลัดในชีวิตคุณ ท่านจะชี้นำให้คุณเจอเส้นทางลัด เส้นทางแห่งความสุข ถ้าคุณปรารถนาจะให้ครอบครัวของคุณมีความสุข คุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะ คุณขอ10ถ้วย แต่ท่านจะให้9ถ้วย 9ถ้วยนี่ก็คือความสุขเหมือนกัน ความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นเจ้าสัว ความมากบารมี นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณ คุณขอ10แต่ท่านจะให้9ท่านกัก1ถ้วยไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ทุกคนคะนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับตอนนี้ เวลานี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ Oh my god นี่คืออะไรคะ คุณจะเจองานหนัก งานหนักงานครั้งนี้นะคะ จะเป็นการพิสูจน์ว่าคุณได้เจองานหนักแล้ว คุณจะมีความอ่อมความยม คุณจะสู้ไหม นั่นเองนะคะ ถามว่าคุณจะสู้ไหม คุณสู้ เพราะนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานไปท่านรับรู้และท่านมองเห็นว่าสิ่งที่คุณสู้เนี่ยจะนำพาให้คุณเจอแต่ความสุขเข้ามาในชีวิต ยิ่งงานคุณเยอะมากเท่าไหร่ คุณก็เหมือนคุณมีประสบการณ์มากเท่านั้น งานเยอะเพราะอะไรคะ เพราะมันเป็นงานใหม่ของคุณนั่นเอง โลกใบใหม่ของคุณได้เปิดแล้ว เมื่อคุณเจอนะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยเจอ ให้คุณตอบรับพร้อมที่จะเรียนรู้ บอกว่าคุณเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้และมีความมั่นใจในศักยภาพตัวคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ให้คุณนั่งสมาธิเรียนรู้อยู่กับตัวเอง ศึกษาอยู่กับตัวเองให้เป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเป็นคนที่ จิตใจอ่อนไหว เป็นคนอ่อนโยน The High Priestess นะคะ ให้คุณเรียนรู้อยู่กับตัวเองให้เป็น ตอนนี้เวลานี้ท่านเห็นคุณแล้วว่า เวลาคุณทุกข์ คุณอ่อม คุณยม คุณใช้สมาธิใช้ธรรมะในการข่มจิตใจของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นผู้หญิงที่ใจดี support คนอื่นเสมอ support พี่น้องคุณเสมอ และตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณจะได้รับคือโลกใบใหม่ โลกแห่งความสุขของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้ท่านมอบให้คุณแล้ว เตรียมรับแต่สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะก้าวมาในชีวิตคุณได้เลยค่ะ แล้วท่านอยากจะสื่ออยากจะมอบอะไรให้กับคุณอีกค่ะ และที่สำคัญถ้าคุณทานมังสวิรัติได้ยิ่งดีประจำวันเกิดคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณตอนนี้เวลานี้คุณไปขอว่าให้คุณมีที่มีทางอยากซื้อที่อยากซื้อทาง หรือว่าอยากมีธุรกิจโรงงานเป็นของตัวเอง ธุรกิจการงานของคุณก็จะขยับขยายภายใน 3 เดือนนี้ สิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณตลอด 3 เดือนนี้ตั้งแต่เดือนกันยาไปนั่นเองนะคะ ถ้าคุณนั่งสมาธิได้ยิ่งดี แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วินาทีที่คุณไปสักการะขอพรท่านแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสาธุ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  คุณไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเกิดมาคู่กันบุญบารมีคู่กันตั้งแต่เราพูดตั้งแต่แรกๆเลยว่า ถ้าคุณมีคู่ คุณเป็นคู่ที่คู่บุญคู่บารมี คุณปรารถนาไม่ว่าคุณเคยไปขอแม่ทับทิมหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงไหนที่คุณไปขอณช่วงเวลานี้ ที่ช่วงเวลาคุณอ่อมคุณดิ่งคุณยมสุดๆ แล้วนี่ค่ะ ท่านประทานให้ประทานเหรียญทองให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิง นี่คือท่านมอบให้คุณทั้งสองคนไม่ว่านะคะ คุณจะไปคนเดียว แต่คุณเป็นผู้ชายผู้หญิงคุณได้รับการตอบรับ เพราะท่านเห็นสิ่งที่คุณทำคุณคอยช่วยเหลือพี่น้อง แล้วคุณก็แบ่งปันให้กับสัมภเวสีผีไร้ญาติจนพญายมท่านมาสื่อบอกว่าคุณงามความดีของคุณเนี่ยสมแล้วที่คุณจะได้รับ แต่ที่สำคัญไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ธุรกิจการงานของคุณจะมีความเฟื่องฟูหลังจากนี้เตรียมตัวจุดพลุให้กับชีวิตของคุณได้เลย ความเจริญรุ่งเรืองเตรียมตัวตัดริบบิ้นบริษัทใหม่ของคุณได้เลยค่ะ นี่คือบริษัทใหม่ของคุณ คุณจะมีการเจริญเติบโตแบบรวดเร็วนั่นเอง เพราะคุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนั่นเอง และคุณก็เป็นคุณแม่ที่ดี เราบอกเลยว่าถ้าคุณอยากมีเบบีคุณก็มีเบบีได้เลยค่ะ ปล่อยได้เลย แต่ถ้าคุณมีครอบครัวลูกคุณโตแล้ว ลูกคุณก็จะกลับมาเป็นเด็กดีอีกรอบหนึ่งนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ระวังเรื่องการงาน นะคะ และที่สำคัญระวังเรื่องการงานยังไม่พอ คุณจะต้องนะคะเคารพไหว้บรรพบุรุษของท่านด้วย คุณอย่าลืมไหว้บรรพบุรุษของคุณเอง ท่านบอกว่าอย่าลืมไหว้บรรพบุรุษของคุณ หน้าที่การงานอย่าลืมพ่อแม่ของคุณ ถ้าพ่อแม่ของคุณยังมีชีวิตอยู่ ถ้าปัญหาอะไรคลี่คลายไม่ได้ ให้คุณไหว้พ่อไหว้แม่ของคุณนั่นแหละค่ะ เป็นพรอันใหญ่หลวง เป็นพรอันบริสุทธิ์นะคะ ไม่ต้องไปไหว้พระที่ไหนนะคะ ที่ท่านมาบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะนี่นะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาเรื่องการงานเข้ามาก็อย่าไปเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม แล้วคุณจะคลี่คลายปัญหาปรึกษาพ่อแม่ของคุณ แต่ถ้าพ่อแม่ของคุณล่วงลับไปแล้ว คุณก็อย่าลืม ระลึกถึงแผ่บุญกุศล แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับท่าน แล้วสิ่งดีงามจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณตลอดเวลาต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจงเชื่อมั่นพลังงานนี้จะมาเร็วมาก เพราะว่า Page of Cups ช่วงเวลานี้สายสัญญาณที่ดีท่านส่งมาถึงคุณณค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดีนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอก บางคนอาจจะดูแล้วแบบว่า โอ๊ยฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะเกิดแบบนั้น แสดงว่าคุณปฏิเสธสิ่งที่ท่านมาสื่อนั่นเอง อย่าพูดปฏิเสธแบบนี้นะคะ เพราะเราเห็นบางคอมเมนต์บอกจริงเหรออะไรเงี้ย แสดงว่าคุณไม่ได้รับ คุณปฏิเสธ คลิปนั้นไปแล้ว คุณปฏิเสธความโชคดีครั้งนั้นไปแล้วนั่นเอง คุณก็ต้องมาเติมน้ำใหม่ เติมน้ำใหม่ เติมน้ำใหม่เรื่อยๆ เพราะคุณไม่รับน้ำนั้นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง และที่สำคัญท่านบอกว่าให้คุณเก็บกวาดดูแลนะคะ ดูแลนะคะ ห้องทำความสะอาดห้องครัวของคุณด้วยนะคะ อย่าให้มีแบบ ปลักหักพังหรืออะไรแตกหักแบบนี้นะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณ ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงทำบุญให้บุพการีของคุณด้วย แล้วจงเชื่อในสายสัญญาณของตัวเองนั่นเองค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนี่คืออะไรคะแล้วท่านจะให้โชค ให้ทรัพย์สินให้ธุรกิจคุณให้ความมั่งคั่งคุณเป็นระดับมหาเศรษฐียังไม่พอแล้วคุณเตรียมรับโชคลาภครั้งใหญ่โชคลาภแบบฟุกๆนี่ค่ะท่านประทานให้ทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงท่านไม่มีความลำเอียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอมานะคะช่วงเวลาที่คุณถึงจุดดิ่งแล้วท่านก็มอบสิ่งนี้ให้กับคุณคือโชคลาภธุรกิจการงานสิ่งไหนที่คุณปรารถนาความสุขในชีวิตคุณขอ10ท่านให้9นะคะแต่เรื่องการเงินนะคะท่านให้คุณประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ในเรื่องการงานเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เลยและก็มีโชคลาภแบบฟุกๆเข้ามาหาคุณด้วยนั่นเอง โอเคนะคะแม่หมอจัดแล้วและนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาปัดเป่าอุปสรรคครั้งใหญ่ออกไปจากชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินที่คุณไปขอไว้ท่านมอบให้คุณหมดและเตรียมรับโชคครั้งใหญ่ในชีวิตเป็นราชาถือเหรียญและราชินีถือเหรียญราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าเห็นไหมคะนี่คือบุญกุศลที่คุณสั่งสมมาและได้ช่วยเหลือคนอื่นนานานับประการความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยก้าวมาสู่ในชีวิตคุณตลอด3เดือนนี้นั่นเองค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เตรียมรับโชคลาภได้เลยนะคะแม่หมอไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ